สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีนางวารีค่ะ ชื่อเพราะดีนะคะ มาดูลักษณะใบกันเลยนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของใบนางวารีนะคะ ก็จะเป็นพื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ เส้นกระดูกก็จะเป็นสีขาวนะคะ เมื่อกัดสีเต็มที่แล้วนะคะ ใบเขานะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะเหลือ สีเขียวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เมื่อเขาใบแก่แล้วนะคะ แล้วก็ใบก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะเพื่อนๆ จะมีจุดแต้มสีแดงนะคะ แล้วก็รอยหยักยังไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือก็จะมีจุดสีแดงนะคะเพื่อนๆ นะคะ หูค่อนข้างจะยกสูงนะคะ หูสูงเลยนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะมีจุดสีเขียวแก่ ประปรายนะคะเพื่อนๆนะคะ ใบนี้น่าจะ เกิดก่อนนะคะ ก็เลยมีสีเขียว เขียวเข้มนะคะ เริ่มกัดสีแล้วก็จะเริ่มมีสีขาวนะคะเพื่อนๆ จะคล้ายๆอีเหนานะคะ แต่จะไม่เหมือนนะคะ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะคะ จะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ สีของลำต้นนะคะ สีของลำต้นก็จะออกเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าต้นไหนที่แทงใบขึ้นมาใหม่ทีหลังนะคะ ก็จะออกเป็นสีขาวนะคะ ส่วนไหนที่เป็นก้านใบแก่แล้วก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เขียวออกเป็นสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามค่ะสำหรับบอนสีนางวารีนะคะ เป็นบอนสีเก่าโบราณนะคะ ที่น่าสะสมนะคะเพื่อนๆนะคะ เขาจะสวยงามมากเลยนะคะ เมื่อเขา โตเต็มวัยนะคะ ใบเขาจะสวยกัดสีได้ สวยกว่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใบใหญ่นะคะ กัดสีแล้วจะมีสีขาวตลอดทั้งใบนะคะ และจะมีจุดเขียวๆเหลือเพียงเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับบอนสีนางวารีนี้นะคะ เป็นบอนสีที่มีชื่อนะคะ ก็เพราะนะคะ และเป็นบอนสีน่าเก็บนะคะ เพราะเป็นบอนไทยโบราณพื้นบ้านของเรานะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆค่ะ มารู้จักบอนสีนางวารีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงพอจะรู้จักกันนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ ต้องคอยติดตามชมนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้าแต้story ให้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำคลิป ใหม่ๆ และดีมีสาระมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ